สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ไปเอาของลอยเข้าป่ามึงเนี่ยเห็ดพูวูพีวีอยู่ เนี่ย ดอกบักใหญ่ นี่ค่ะ อุ้ย อันนี้บ่ได้แล้วพี่น้องค่ะ จะไปแกง อีก บ่บ่หลายแต่พอกิน แกงฮ้อนๆสดกรึกอุ้ยพี่น้อง มึงเนี่ย เนี่ย จะได้เรียกเอา ยังก็บ่ได้มาดิบ่คิดว่าสิได้ผ่าน ป่าเห็ด ผ่านแล้วก็อดไม่ได้จ้ะ เบย เห็ดแดงหมูนี่ได้แกงหนึ่งพอดี โอ้มีหยังคลอโอ้ยสองดอก เห็ดแดง เหมือนเก็บเห็ดอัน เก็บเห็ดอันมันปู ไปให้ยายปองยายปองสอนว่าฉันไปตกป่ามันกันก็แล้ว อุ้ยอันนี้เละแล้ว เอาไม่ไล่ มีอย่างนี้เห็ดพึ่งตัวนี้ ขอโทษเถอะค่ะพี่น้องค่ะ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามามีดก็ไม่ได้เอามา เก็บได้แกงหนึ่งก็พอแล้วมื้อนี้ เห็ดแดง เห็ดน้ำมากนี่แหละ <laughs> อาภาก็เพราะอาภาดีแต่ว่ามีกระตาติดรถพี่น้อง พุ่นกลมโกมกล้วยอยู่ผู้เคยเห็ดอย่างบึง
ดอกทั้งหมดเลยดอกนึงเลยนี่นะ
เหรอ ป้าพี่น้องพาไปเบิ่งน้ำนาง อุ้ยดวงหนึ่งเลยพะนะแมนหลีพี่น้องโอ้โอ้
เล่นเปียก
โอ้แม่มิมแม่เพิ่งโอ้ย
นั่นแหละข้างหลังมันอีก
มิมเพิ่งเจาะค่อย อย่าต่อย โอ้ยอย่าตอมบาสิวะ
น่าแซ่บตัวนี้ แซ่บก็เพิ่งหวานอีกเนาะ
แมน
ก่อนเราก็มากินเห็ดอันนี้นะ
เฮาเฮามักหลังแตกหลายก้อนนี่ โอ้ยขอโทษขออภัยค่ะ
ได้ทุกดอกแต่ว่าเห็ดอันนี้ก็คือเอาไป ย่างจิ้มแจ่วก็แซ่บ อบกินเล่นอ่ะ ดอกบ่แหน่นคือปลานั่นเนาะ
มันบ่มีฝนนะ ขัดแกงเห็ดนี่สดตะน้ำเด้อพี่น้องเอา เอาดอกให้อาพากินยายตาสิกินน้ำ น้ำนี่แกงแล้วแล้วเขาก็สดกินแต่น้ำ แกงแล้วแล้วเขาสดกินแต่น้ำ
บอกอีน่ารักอีน่ารักเขาว่าเคยว่าแซ่บดี
เห็ดหลังแตกกินดอกมันอยู่ แต่ว่าเห็ดอันนี้กินแต่น้ำ
เห็ดอันนี้เคยกินดอกมันทำไมล้างแตก
พี่น้องค่ะ ขออนุญาตแบบนี้เลยเด้อจ้า ไม่มีมีด ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาจ้ะพี่น้องจ้ะ ซื้อไปซื้อของมาเฮ็ดเค้ก นี่ หืมตักเปาะ แน่นๆเลย เห็ดเพิ่งข่อยก็บ่สนใจเด้บัดนี้ อุ๊ย ก็สร้างดอกได้อยู่ โอ้เนี่ยคอหักคอล่อเลย ดอกนี้กัน ว้าย ให้เรากินซะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ ขาตั้งกล้องก็ไม่มี มีดก็ไม่ได้เอามา เก็บแบบทุลักทุเลเลย วันนี้วันเกิดน้องป่านำ ไปซื้อกุ้งมาให้นาง เอาเสียงท้องห้อง ขาวเดียวสีเคืองตาแล้วค่ะ
ที่การ
ฟื้นฟู
เบี้ยวอร่อย
แกงน้ำเหนียวๆใส่กันนี่
อืม
มีป่องเหมือนแกงไปให้มือไปตกปลา อุ้ยขาแม่พี่น้อง
ขึ้นตะปูตะเปีย
กำลังขึ้นเพราะตุปุนี่
อืมนี่มันซ้ำนี่แซ่บเนี่ย
แข็งๆมานี่ <laughs> สมชื่อว่า สมชื่อว่าคนนั่นเอาไม่อย่างผู้ใดมาเตะคอหักคอหล่อ
นี่กินได้เหรอ สมสบายสมากินซ้ำนี่แหละอ่อน
สมชื่อว่าคนมักกินเห็ดอุปุอิปินี่แหละแซ่บปะสัน
ๆอืมต้องแค่นี้นะถึงจะอร่อยนะ
อันซุ้มแก่ๆนี่เอาเอาไปเป็นน้ำมันเอาน้ำมัน
เดี๋ยว
น้ำเหนียวเหนียวแกงเหนียวเหนียว
อุ้ยทากคุณทากคุณจะมากินของฉันไม่ได้นะ I understand it is not for you.
Not for you, for me.
นี่ก็มาโพสสำหรับคนเนาะ
โอ้ย <laughs> อยากทากกินพี่น้องเอ้ย
หน่อยหนึ่งเอามาแน่นี่นี่นี่
เอาเอา บ่เห็น
เห็นเด้คอยดอกน้อยๆตาดีค่ะขนาดตาไว้โน่น
มันหมุน มันหมุน หางแม่นซอยนั่นทางสิหลายนี่ตรงนี้ มาสิบ่เอา เดี๋ยวเห็นแล้วก็ อดใจไม่ไล่ อืม นะ แน่นแน่นอวบอวบอ่านอ่านเลย คือแนวที่ยายตาชอบที่สุด เห็ดหลังแตกจ้ะ เอ้ยเห็ดก็ได้เต็มตาพี่น้องค่ะเห็ดก็ได้เกือบเต็มตามาเบิ้งมานี่ตะเลิดมาเก็บผักบ้านอาภาถึงใบกะเพราถึงบักพริกถึงผักอีตู ถึงผักกระแยงโกอินเตอร์เด้อค่ะเด้อ
กันยังงามเฮียงามจนแบบ
กระแยงงามแฮงมึงในตั้นเอาไปใส่ตู้แข็งไว้พร้อม เห็นว่าก็บ่ได้ใกล้กันปานใดย่างมาเอาบ่ได้เด้พี่น้องคันอยู่ใกล้ๆข้อยก็สิได้ลอยมา ตัดเอาอยู่อันนี้มัน คันนางบ่ไปหับข้อยก็สิขี่มอเตอร์ไซค์มาลอยเอาติ
อยากจะเจ้าอะค่ะ
<laughs> แล้วแต่เจ้าพี่น้องค่ะซ้ำนี่ล่ะค่ะ
แล้วก็ค่อยกิน
มาเอาผักแล้วแล้วก็สิไปแกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะเนาะ
หนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะ
หน่อไม้ได้ถุงหนึ่งเออไปฮอดก็ไปแช่เข้าก่อน
ข้าวเหนียวด้วย เพราะว่าไอ้ฉันจะไม่ทำอะไรเลยวันนี้ฉันขี้ค้านมากเลย
อืม อืม เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิแกงให้ดูแซ่บๆโอ้ข่อยแซ่บผู้เดียวผู้เจ้าบ่ได้แซ่บน้ำเจอกันจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะคนน้อยเอาโทรศัพท์ไปเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่
ไม่
แกงหน่อไม้
เพราะไอเกิน
ใส่เห็ดก้อหน่อไม้กับหน่อไม้สดบ่มีกับหน่อไม้ใส่อยู่ในตู้แข็งนี่ล่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแหน่ ป๊าดสีเห็ดกอว่าเป็นสาวบริสุทธิ์
เดี๋ยว
<laughs> สีเห็ดกอว่าเป็นสาวบริสุทธิ์เอาซอสมาซิมดูเบิ่ง กำลังนึ่งข้าวพี่น้อง
ไม่ใส่หน่อยเถอะผักคือมันเอ็ดมันอยาก
เอาสิใส่อีกอยู่ใส่อันนี้ให้มันหอมซะก่อน ว่า
ผักก็อืดว่าอยากมาใส่มาสั่นจะผ่าใส่
อึด จังใดพูนาผักเก็บมาแต่เฮียนหน้าค่ะ
ผ่าใส่ผ่าใส่
บ่ใส่แต่ผักกะแยงให้มันหอมพอได้ซิม อุ๊ย <laughs> เอาปากจุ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 ที่ยันมันฮ้อน
โอ้ยมันหอน
<laughs> เบิ่งผู้ซิม
มันจางเลย
<laughs> มันจางกระเดียจังเอาปลาแดกใส่พอไป แน่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวบัดนี้ ยายตา สิซดน้ำแกงเห็ด อันนี้ก็ก้อยอะพาปะยายมีเนื้อบ่มีในช่องฟิตดึงออกมาแช่น้ำก้อยค่ะก้อยบัดนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆตายลองงองค่อย ตายลองงองแซ่บหลายตายลองงองมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า วันเกิดพี่ป่า อาพาซื้อกุ้งตัวใหญ่มาอบชีสให้กิน ได้พุละโตสามโต พี่ป่าเพิ่นเพิ่นซะพอเพิ่น แม่สิกินกร้อยค่ะพุ่นน่ะเสียงลูกคอยกินเป็นตาแซ่บหลาย แม่จะกินอ่ะอ่ะดิสแม่ก่อนแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว ยายยายครับสวัสดีครับยายยาย
ค่ะ
เอ้าไม่อย่างหน้าผากคือซ้ำไปโรงเรียนมือแรกแม่ดิ เจิมติ โอ้ เจิมลิปสติกนี่ล่ะคือ